สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นกำลังใจ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวนะคะ จากหน้าไพ่เนาะที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ หรือในเรื่องราวของการงานการเงินอะไรต่างๆ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์แล้วกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกๆคนเลยนะคะ คุณคือชาวธาตุดินนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า การงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Empress ค่ะ The Fool Wheel of Fortune นะคะ อู้ ไพ่ใหญ่ขึ้นมาทางนั้นเลยนะ สามเหรียญค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ The Sun นะคะ The Sun มาแล้วนะ เจ็ดถ้วยค่ะ และเอาคำนะคะ เอาไม่ใช่เอาคำสิ หนึ่งเหรียญนะคะ และเอาคำได้เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ชาวราศี มังกรลัคนามังกรนะคะ ในเดือนนี้นะ มีไพ่ Major Arcana เข้ามาในพื้นดวงของคุณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบ เยอะมากๆนะคะ ห้า ใบนะ คือครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งเดือนนี้จะมีผลต่อคุณมากๆนะคะ สิ่งต่างๆที่ มันติดค้าง มันติดขัดอยู่ กำลังจะถูกปลดปล่อยนะคะ กำลังจะดีขึ้นนะคะ คุณกำลังจะเจอแสงสว่าง คุณกำลังจะเจอทางออก อะไรต่างๆที่คุณแบบว่าค้างๆคาๆอยู่ จะยังไงดี ไม่ยังไงดี อะไรประมาณนี้นะคะ ปัญหาต่างๆ มันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็แก้ไขได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งไม่มองว่าแนวโน้มมันดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเริ่มต้นของตัวตนของคุณกันก่อน ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ Empress นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่ Empress ขึ้นมานะคะ ไม่รู้สึกว่า ตัวชาวราศีมังกรลัคนามังกรเองอะค่ะ ตอนนี้คุณมีความพร้อมต่างๆ มีความพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ อะไรบางอย่าง บางคนมีความพร้อมที่จะเริ่มต้นธุรกิจ บางคนมีความพร้อมที่จะ เอ่อ เริ่มต้นสร้างครอบครัวนะคะไพ่ Empress ขึ้นมาแบบนี้ ไม่รู้สึกว่าบางคนถ้าหากว่า อาจจะมีข่าวดีนะคะ อาจจะมีข่าวดี คุณอาจจะกำลังตั้งครรภ์นะคะ อยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือใครที่ต้องการที่จะตั้งครรภ์นะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เป็นข่าวดีมากๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่พร้อมก็ต้องหาวิธีการป้องกันให้ดีเช่นเดียวกันนะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ สำหรับคุณนะคะ คือที่ผ่านมามันเหมือนกับเป็นการเตรียมความพร้อมอะ ที่ผ่านมาเหมือนกับเป็นการแบบ เอ่อ ทดสอบนะคะ เอ่อ ซ้อมอะไรประมาณนี้ แต่เดือนเนี้ย จะเอาจริงเอาจังละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการงาน การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ สำหรับคนที่ว่างงานถามว่ามีเกณฑ์โอกาสที่จะได้งานไหมในเดือนนี้มีแน่นอนนะคะ มีแน่นอน เอ่อ ที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบโอ้โหตะบันตะบี้ตะบันหางานตะบี้ตะบันแบบว่าไปไปสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แต่ว่า อาจจะยังไม่ได้รับการตอบรับ แต่ในเดือนนี้มีไพ่ The Sun มีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามา มีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมา ไม่บอกเลยค่ะว่าคุณจะได้งานแน่ๆในเดือนนี้แน่ๆนะคะ อืม คุณจะได้รับข่าวดีแน่ๆ แล้วคนจะมีคนแย่งตัวคุณด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ที่เดียวนะคะ จะมีหลายๆองค์กรนะคะ เอ่อ พิจารณานะคะ ผลงานพิจารณา เอ่อ เขาเรียกว่าความสามารถของคุณ เพื่อที่จะดึงคุณไปทำงานแบบนี้ด้วยนะคะ อ่า รวมทั้งคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็ตามนะคะ ในเดือนนี้นะคะ บางคนนะ บางคนทำมานานละ นะคะ เก็บเงินเก็บหอมรอมริบเก็บประสบการณ์มานานละ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง ต้องการที่จะแบบเป็นเจ้าของกิจการ ทำตามใจฝัน ทำตามในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำมาตั้งนานแล้ว ก็มีเกณฑ์โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน นะคะ บางคนนะ บางคนอยากจะลาออกจากงาน ออกมาทำงานประจำ ออกมาเป็นนายตัวเองอะไรประมาณนี้ ก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน ถามว่ามันเป็นโอกาสที่ดีไหม มีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมา มีไพ่ The Sun นะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญ มีไพ่หนึ่งดาบเข้ามา เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ขอให้คุณตั้งมั่นแน่วแน่และไม่ละเว้น ไม่ละทิ้งความพยายาม จะมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ จะเป็นโอกาสที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้สู้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่ามีสติทุกๆการ ทุกๆการย่างก้าว ทุกๆการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะ แต่ใครที่อยากจะอยู่ในองค์กรเดิม อยู่ได้ไหม อยู่ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ได้เหมือนกันนะคะ ก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี บางคนได้ ได้โปรโมทนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีผลตอบแทน มีเงินโบนัสนะคะ ที่เพิ่มขึ้นนะคะ มีเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น ถูกปรับขึ้นแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับนะคะ คนที่เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ตัวคุณน่าจะมีการวางแผนการลงทุนเพิ่มนะคะ บางคนอยากขยับขยายนะคะ สาขาอยากขยับขยายธุรกิจของคุณนะคะ ให้แบบว่า go inter นะคะ ไปเมืองนอกส่งออกอะไรประมาณนี้นะคะ การต่างประเทศการนำเข้าส่งออกดีมากๆนะคะ ออนไลน์ ระบบออนไลน์ทุกอย่างดีมากๆในเดือนนี้ที่คุณจะเริ่มต้นทำนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่คุณจะ ทำในเดือนนี้แล้วมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อืม สำหรับนะคะ การงานไปแล้วนะ การเงิน การเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่เงินที่เป็นไพ่เหรียญเนี่ยขึ้นมาสองใบด้วยกันนะคะ ก็คือไพ่สามเหรียญกับไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ การเงินนะคะ อาจจะได้ร่วมทุนร่วมลงทุน เอ่อ ร่วม หุ้น ขอโทษ ขอโทษนะคะ ร่วมหุ้น ร่วมลงทุนนะคะ อ่า นะ กับ connection นะคะ ไม่ว่าจะเก่าหรือจะใหม่ก็ตามนะคะ มัน มันจะมีโอกาสนั้น จะมีการ มี จะมีโอกาสการเริ่มต้นนะคะ ร่วมลงทุน การใช้เงิน ร่วมลงทุน ร่วมหุ้น นั่นเองนะคะ แต่ณที่นี้ไม่จะบอกว่าการร่วมลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเราลงทุนเอง หรือว่าไปร่วมลงทุนกับใครก็ตาม ก็ต้องศึกษานะคะ รายละเอียดนะคะ ธุรกิจ ศึกษาข้อมูลนะคะ ความเสี่ยงต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ให้ดีให้รอบคอบนะคะ อืม ถามว่ามีเกณฑ์โอกาสที่จะได้โชคไหมนะคะ โชคลาภ โชคลาภของ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรมีแน่นอนนะคะ มีแน่นอน มีแน่นอน นะคะ Wheel of Fortune นะคะ The Sun นะคะ หนึ่งเหรียญเข้ามาแบบนี้ไม่มียังไงไหวคะ คุณชาวราศีมังกรลัคนามังกร โชคลาภจะมาจากการเดินทาง โชคลาภจะมาจากเด็ก เด็กผู้ชายผิวขาวอายุไม่เกินสามขวบนะคะ หรือ จากหญิงตั้งครรภ์นะคะ โชคลาภจะได้แน่นอน แต่ เมื่อคุณได้โชคมาแล้วนะคะ คุณต้องรู้จักที่จะทำบุญ นะคะ เพื่อที่จะได้ต่อบุญต่อบารมีของคุณด้วยนะคะ ทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับอะไรนะคะ ทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับอะไร ทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับหนึ่งเด็กนะคะ สองหญิงตั้งครรภ์นะคะ สามนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคทานนะคะอืม ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะ และใครนะคะที่บูชาพระแม่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ บูชาให้ดี กราบไหว้ให้ดีนะคะ เร่งสร้างบุญสร้างบารมีและเผื่อแผ่ไปให้ท่านด้วย ทุกครั้งที่สวดมนต์ภาวนานะคะ ทำบุญทำทานหรืออะไรก็ตามคุณอย่าลืมที่จะกรวดน้ำ อุทิศแผ่บุญแผ่กุศลแผ่บารมีไปให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวรด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การงานการเงินโชคลาภการทำบุญเสริมดวงไปแล้วสุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในเดือนนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณคุณคุณคิดเยอะอ่ะคุณมีโปรเจกต์ที่จะทำมากมายก่ายกองอยากทำนู่นอยากทำนี่เต็มไปหมดนะคะ ต้องควบคุมมีสติอย่าฟุ้งซ่านนะคะระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดด้วยมีไพ่อัศวินถือดาบเข้ามาแบบนี้คำพูดอารมณ์นะคะอะไรก็ตามที่เราพูดคุยสื่อสารระมัดระวังคำพูดผิดพลาดเรื่องคำพูดนะคะอารมณ์ของคุณต้องควบคุมให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และอย่างที่บอกนะสำหรับในเดือนนี้นะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรที่แต่งงานแล้วนะคะก็อาจจะมีข่าวดีนะสำหรับในเรื่องราวของความรัก ชาวราศีมังกรลัคนามังกรสำหรับใครที่มีคู่มีแฟนหรือแต่งงานแล้วนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะตั้งท้องตั้งครรภ์แต่ถ้าหากว่าคุณไม่พร้อมต้องระมัดระวังป้องกันให้ดีนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรักรักสามเศร้าไม่ว่าคุณจะเป็นคนมาก่อนหรือมาทีหลังก็ตามนะคะในเดือนนี้ยังไม่จบยังไม่จบนะคะยังไงก็ยังไม่จบอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้อาจจะเปิดเผยออกมาความลับแตกอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ โสดโสดแบบโสดสนิทไม่มีใครไม่มีคนคุยเลยนะคะก็ไม่มองว่าถามว่าจะมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับใครหรือเปล่ามีค่ะมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆจากการเดินทางจากโลกออนไลน์จากการประชุมสัมมนานะคะจากที่ทำงานประมาณนี้นะคะ แต่ ให้ระมัดระวังว่าคนคนนั้นเขาอาจจะ มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะ ดังนั้นเดือนนี้โสดไปก่อนทำงานหาเงินนะคะ แบบนี้มีชีวิต ที่ดีนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าใช้ชีวิตเป็นโสดแบบมีความสุขแบบนี้จะดีกว่า ดีกว่าไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ สำหรับคนที่โสดแบบมีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะ ปรับสถานะให้มันดีขึ้น ความชัดเจนนะคะ จะมีเข้ามา แต่ว่าไม่รู้สึกว่า อาจจะไม่ได้ชัดเจนถึงขั้นแบบตกลงเป็นแฟน แต่ว่าความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ